เราจะเปที่นีจ่จักต่างชาติด้วยรุ่นเหมือนกันครับเนี่ยรุ้นด้วยว่าจะเข้าโรงพันหรือเปล่าด้วยแล้วก็รุ้นด้วยว่าเรา,เราเองก็คงไม่ได้คาดหวังอะไรครับในฐานะนักสแสดงเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะอยากจะรอฟังุณผู้ชมนี่แหละครับว่าเขาที่เขาตั้งหน้าตตารอการที่ยดุดหนึ่งที่ยดสองจนมาถึงที่ยุดสามเนี่ยเขามีความสุขกันมากขนาดไหนาหการได้ชมภาพร์เรื่องน,นี้

เสร็จสมบูรณ์มาแล้ในแบบที่สุกเอยา้นขเข้าไป,ประชนไทยก็ไปสนุกกันกับพี่อัพแล้วก็ครอบครัวตัวน้องดแี้าทนกี้ดกตัวอย่างแ้าจะหอรเบคก็ถ้าสัยที่ยังไม่ได้ดูภาพยนตัวอย่างครับจนที่หยดสามาครับ,รบก็เรื่องราวในภาค3านี่เราจะเริ่มกับการที่ว่าน้องยี่ของเราหายตัวไปนะครับก็เลยเป็นเหตุให้ว่า พ่อโพโตยอนนะครับพี่ๆที่เหลืออยู่ก็ต้องออกไปตามหาไปช่วยเหลือน้องกันนะครับผมแล้วก็การเดินทางเนี่ยเ,เราก็จะมีสมารซิกใหม่เพิ่มด้วยนะครับนี่นะครับนะฮะแล้วก็หลายๆคาอาจจะเห็นข้างหลังก็มีผิชุดดำก็ทำไมยังอยู่นะครับ,รบตายไปแล้วนี่ทำไมผิชุดดำยังอยู่ก็ครั้งนี้จะกลับมาแต่ว่ากลับมาได้ออยังไงหรือกลับมาด้วยวิธีไหนหรือกลับมาด้วยเหตุการณ์ไหนนี่ต้องไปติดตามดูแล้วก็จะมีเรื่องราวของการย้อนกลับไปถึงประวัติ อผู้ชุดดำนะครับจุดเริ่มต้นของผูชุดดำจริงๆว่าทำไมเขาถึงได้เป็นแบบนี้คยังไม่งดูเรื่องครับดูเรื่องครับดูเรื่องครับแล้วถ้าใครที่มีเวลาเตรียมตัวก็แนะนําให้ดูภาคหนึ่งภาคสองมาก่อนก็ได้ก็จะได้แบบฟิลแบบเต็มที่ไม่เย็นแน่นอนเล่นเองแค่คะแบบนนคำที่แบบไม่ร้อยเลยครับพี่<อ>ถ่ายของไว้ก่อนครับ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยพี่แดนไม่ได้อยู่แล้วไม่ต้องเลยทั้งเรื่องเลยอ่ะด้วยมันเป็นคาแรคเตอร์มากกว่าอย่าไปพองดูแต่ผมเชื่อว่าถ้าใครเห็นตัวอย่างทายเห็นพี่แดนโดนยสุขภาพทายก็คุ้มแล้วติดตามพี่คนนี้นะคะติดตามดูนะคะชนะโคตรฝากด้วยนะคะแล้วเจอกันในโรงเร็วๆค่ะ ไอเน็ลย่ะ้น็กเลอ่ะเนกยอ่ไ็กเลย่ะอนกเ่ะไอ้นย่ะไ้เกยาเนกยออน็กเยอ่าอน็กย่ะน็กเะอนกเอ่ะ้นลย้นกเยอ่ะอ้เนกเลย่ะน็กน็กเอ่ไอ้กเยอ่ะเน็ยอ่ะน็ยอ่ะ้เน็กยอ่ะไอ้นกล้เน็กเลยอ่ไอ้เนก่้็เลยอ่ะน็ก่านย่ะไนอ่ะไอ้ยอ่อนกยอ่ะอ้เยอ่ะอ้ ซิกแพคเนาะซิกแพคก็ต้องคนนี้อะแน่ๆโอ้โหในการสู้เลยสองคนนี้อยู่ในเฟรมด้วยผมไม่ไหวจริงๆฮะแต่ก็ก็ทำเต็มที่แต่มีซิกแพคใช่ก็ข้างนี้ข้างนี้ก็ทุกคนได้บู๊มากขึ้นครับจะได้ไปให้ได้เห็นโลเคชั่นใหม่ๆด้วยในการสู้ผีด้วยในถ้ำในน้ำอะไรต่างๆจะได้เห็นแบบการบู๊ที่แตกต่างไปกว่าเดิมแลเรื่องนี้ก็ ว่าเป็นการไถ่ทำที่คนอน่้างจะดูเดือดเหมือนกันแล้วก็บร,ริชันก็ตั้งใจทำเต็มที่ครับเต็มที่มากแล้วก็ผมว่าภาคนี้เป็นภาคที่ผมเหนื่อยสุดแล้วผมก็รู้สึกว่าประทับใจสุดตลอดภาคหนึ่งภาคสองที่เราเดินทางมาด้วยกันเนี่ยผมเชื่อว่าเราเราสร้างผลงานให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อคนดูนครับแาอันนี้จริงครับ กอครับอีกเยองไม่เกี่ยวครับหมดเนื้อเลยปวมาก็อยากให้ทุกคนนะครับความตั้งใจของเราทำเรื่อหน้าทุกท่านงานเราทุกคนท็ที่มากอยากจะให้ เลยครับที่ด